พี่มีคนหนึ่งอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จัก เขาเป็นคนที่แบบใช้คำว่าคลั่งไคล้แล้วกันคลั่งไคล้ทุกอย่างที่อยู่ในทะเล เขาชื่อว่าสาระตั้ม ตั้มเป็นคนแรกเลยนะที่ทำคอร์สโอมาคาเสะทั้งคอร์สเลยอะจากปลาไทย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะเขายังพยายามเอาเทคนิคทุกอย่างอะนำมาผสมผสานเพื่อยกระดับอาหารทะเลให้มีคุณค่ามากขึ้นไอ้ที่เวลาใครจีนไปเล่าคือเอาคันนี้ไปด้วยปะ
ใช่
ต้องเอาคันนี้ไปรับ
ใช่ ก็คือผมไปลงเรือ4 วัน 3 คืนอย่างเงี้ยขึ้นฝั่งมาปุ๊บปลาที่ได้จากเรือเนี่ยก็คือคันนี้จะไปจอดรอครับเราก็เอาปลาขึ้นจากถังน้ำแข็งก็ขึ้นรถคันนี้ก็วิ่งกลับกรุงเทพเลย
ตั้มดูแลปลาดีเหมือนดูแลแฟนเลยนะรู้ป่ะ
โอ้โหไม่มีแฟนให้ดูแลเลยดูปลาไปก่อน
<laughs> ต้องดู
ขายของขายของ
ต้องขับไปรับปลาอย่ารับแฟน ตายแล้ว
ใช่ครับ
ดีดีไปดูต่อดีกว่า
ได้ครับพี่ไป
ไปดูต่อหูร้านนี้มีของเล่นเยอะมากอ่ะ
ของเงินเยอะของเงินเยอะ
เออ อีกอย่างที่อยากมีที่บ้าน
<laughs> ตู้ dry age ใช่ไหมครับ
เอออยากมีอ่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นระบบคือความจริงแล้วตู้นี้โดยดั้งเดิมเขาสร้างมาจะเห็นลายข้างหลังเขาสร้างมาสำหรับเนื้อวัวครับแต่ว่าตอนที่เรา
ใช่
จะเรียกว่าคิดคอนเซปต์นี้เราขอให้เขาปรับระดับความชื้นให้เหมาะกับปลา
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหลี่ยมในการสร้างมิติรสชาติที่แตกต่างแต่ก็เป็นการถนอมปลาไว้ใช้ในช่วงที่เราออกทะเลไม่ค่อยได้กันนะครับก็คือการเอาเนื้อปลาเนี่ยมา
อืม
dry age เป็นเนื้อวัวสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับไม่ใช่แค่วัวอย่างเดียวที่ควรจะเอชแต่ปลาก็เหมือนกันแต่สไตล์เอชแบบญี่ปุ่นแบบอื่นก็บางทีวางในตู้เย็นปกติกับสาหร่ายกับอะไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการ
อืม
dry age
นี่ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาหมอทะเลที่คล้ายๆตัวใหญ่ที่พี่พูดถึงก่อนนะ
อ๋อแต่นี่เป็นตัวเล็กลงมา
ใช่นี่คือปกติเขากินกันประมาณไซส์นี้ตัวนี้เนี่ยมาเป็นๆก็40กิโลกรัมนะครับคอนเซปต์อันนี้ก็คือทำไงก็ได้ให้แบคทีเรียเกิดตัวยากที่สุดสิ่งที่แบคทีเรียชอบก็คือความชื้นนะครับ1กับ2คือของที่เสียได้ง่ายนะครับสภาพแวดล้อมที่ชื้นแล้วก็อุณหภูมิแกว่งเนี่ยไม่ดีนะครับอันนี้เรามีเกลือฮิมาลายันวางด้านล่างแล้วก็
อืม อ่ะ อืม อ๋อที่ปูข้างล่างคือเป็นเกลือ
ใช่นี่เป็นแผ่นเกลือเลย
แล้วอันนี้คืออะไรครับตั้ม
อันนี้เป็น single malt เราวางแอลกอฮอล์นิดหนึ่งให้ระเหยพอระเหยไปเนี่ยก็จะทำให้แบคทีเรียเกิดตัวยากเพราะมีแอลกอฮอล์อยู่ในสภาพแวดล้อม
เห็นภาพละ
นะครับอันนี้ก็คือมีคุมความชื้นมีคุมอุณหภูมินะครับแล้วนี่ อันนี้คือ single malt ทุกวันเชฟเราก็จะมาปั๊มแล้วก็ตรงพุงซึ่งเป็นจุดที่มีเลือดเป็นจุดที่เรียกว่าล้างเลือดเราล้างเก่งให้ตายมันไม่ออกหมด 100% เชฟเราอ่ะก็จะเอาตรงนี้ฉีดตรงพุงทุกวัน
ทำให้ดูได้ไหมแบบที่ปกติเชฟทำทุกวันอันนี้กี่วันแล้วตัวนี้
ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยครับมีวันที่เลยก็จะมี tag บอกตัวนี้มาตั้งแต่วันที่ 28
ทุกวันก็คือเชฟต้องมาตรงนี้ก่อน
ใช่จะชิมนิดนึงว่าดูว่าวันนี้รสชาติ flavor เป็นยังไงควรจะเอาไปใช้ยัง
โอเค
หรือว่าควรจะปล่อยอีกหน่อยหรือถ้าจะใช้ควรจะปรับซอสยังไง
อืม
นะครับเพราะเมนูเรา custom อยู่แล้วเราก็จะเปลี่ยนเมนูตาม คุณภาพเนื้อปลาที่จะใช้ในวันนั้นๆ
อ๋อนี่คือแบบที่เชฟชิมปกติ
ใช่เวลาชิมประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมนี่ประมาณนี้เลย
ไม่เคยชิมแบบจากตู้ออกมาอย่างนี้เลยอะ
มันจะตุๆหน่อยนะพี่มันจะมีความเหมือนบลูชีสอะเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลาที่เป็นไงฮะ
ก็เหมือนกินเนื้อปลาที่มันสดหน่อย
มันจะมีความ ใช่มันจะมีกลิ่นที่เหมือนกับเนื้อ dry age นั่นแหละใครกินเนื้อ
อืม
dry age แล้วก็ปลาแต่ละชนิดเวลาในการบ่ม เวลาในการแขวนก็จะแตกต่างกันปลาบางอย่างแขวนได้นานปลาบางอย่างเสียไวกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่มีการทำอย่างนี้กับปลาไทยเราก็เลยไม่มีตำราที่จะอ่านเหมือนกัน
อืม อืม ก็ต้องมุก
ก็ต้องเน้นทดลองเน้นมั่วใช่ครับผมตรงนี้เนี่ย
ทดลองไป
จะเป็นเห็นไหมครับริ่มเลือดอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วที่เป็นข้างในตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ทุกวันเนี่ยก็จะฉีดอย่างเงี้ย
single malt
ใช่ single malt ฉีดเข้าไปนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยแค่นิดเดียวก็เสร็จเดี๋ยวเชฟเขาจะ เอาผ้ามาซับแค่แบบอย่าให้มันเปียกแค่พอแบบมีแอลกอฮอล์แตะอยู่อะครับเพราะถ้าเกิดเปียกเนี่ยต่อให้เป็นแอลกอฮอล์แต่มันก็ยังชื้นเนี่ยก็จะทำให้เนื้อปลาเสียได้เหมือนกัน กลิ่นมันจะเริ่มกัน
ชอบกินเวลาอาบุริอย่างเงี้ยเนาะ
นอกจากมัน caramelize มันเป็นการเกรียมที่มีเสน่ห์นะครับ
หอม อืม
โอเคครับเชิญเชิญเชิญ
ร้อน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 
จะเห็นว่าไขมันมันจะเริ่มออกมาฮะแค่เผาเพื่อดับกลิ่นนิดเดียว
อืม
เนาะแต่ว่าพร้อมเสิร์ฟละ
ดีเลยต้องเผาพอเผาปุ๊บอร่อยเลย
ใช่คือตอนแรกมันจะตุ่ๆอย่างที่บอกครับมันต้องมีการประยุกต์ช่วยหน่อยไม่งั้นก็ต้องมีซอสช่วยเพราะที่เรากินไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ
อืม อืม อร่อย
ของที่มีการบ่มอะครับคล้ายๆเหมือนพวกของหมักอะมันจะมีเรียกว่าการ เข้มข้นขึ้นของเคมีทางรสชาติที่เขาเรียก iconic acid ตัวนี้ที่จะทำให้แบบปลุกความอูมามิในลิ้นเรานะคราวนี้ถ้าพี่โค้ดหายใจตามอะเราจะรู้สึกได้ว่าน้ำลายอะเราออกมาเยอะเหมือนแบบกินผงชูรสเลยแต่นี่คือผงชูรสธรรมชาติ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะเป็นปลาเผาที่อร่อยจริง
ขอบคุณครับ
อืมนี่เพิ่งเห็นนะเอาวางไว้
มานี่วางนี่ ครับผม
ไปเราไปต่อดีกว่า
ไป
ปลา เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่พอคนได้มากิน แบบคอร์สโอมาคาเสะที่เป็นปลาไทยทั้งหมดเป็นไงบ้างแต่ละคนเสียงตอบรับ
โอ้เรียกว่าคือเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็น passion ในส่วนตัวแล้วที่อยากเปลี่ยน paradigm คำนี้จะได้ยินผมพูดบ่อย paradigm ก็แปลว่าเหมือนกรอบความเชื่อที่เราแบบปิดกั้นสมองไว้แต่กลายเป็นว่าเพราะว่าเขาเห็นจากสื่อเห็นจากที่เราเล่าในโซเชียลมีเดียเขาศรัทธาพอเขาศรัทธาเขากล้าเปิดใจพอเขามากินแล้วเขาแบบเหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนอ่ะแล้วตอนนี้
แต่มันอร่อยจริงๆนะแต่มันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริง
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คนไม่เคยกินก็จะแบบปลาไทยมันจะเป็นยังไง
คือ
แต่เราได้กินโอ้โหปลาไทยอร่อยหลายตัวเลยตั้มก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบพยายามจะให้มันอยู่กับพวกที่มันอยู่กับเราไปนานๆนะของในทะเลอะ
ใช่ ใช่คือผมก็มองว่ามุมมองผมคิดสั้นๆนะครับแล้วเราประกอบการทางด้านนี้ถ้าเรามีส่วนร่วมได้สักนิดอ่ะในการพยายามช่วยเรียกว่า movement นี้ไอเดียของสิ่งที่ร้านไคจินกับ Vapor อยากนำเสนอก็คือสำหรับใครที่ทำประมงแบบเรือเล็กอ่ะถ้าคุณใส่ใจอีกนิดอ่ะคุณสามารถสร้างรายได้เยอะขึ้นแต่จับปลาน้อยลงแค่นี้ผมคิดว่าโอเคใครที่ทำเป็นธุรกิจแบบ scale mass เขาต้องทำต่อไปไม่เป็นไรตรงนั้นก็เดินต่อไป GDP ประเทศจะได้เดินได้แต่ใครที่ไม่ได้จำเป็นอย่างเงี้ยแค่คุณรู้จักชนิดปลามากขึ้นคุณก็สามารถขายของได้มากขึ้นแล้ว
ชอบคำนี้สร้างรายได้มากขึ้นแต่จับปลาน้อยลง
ใช่โอเคครับเรียบร้อยครับ เชิญครับผม
อืม
ครับเป็นซาชิมิปลาสีกุลชิเมะนะครับหัวกับหางเราก็ไม่ปล่อยทิ้งให้เสียสักส่วนนะครับก็ตัวเขาขนาดเล็กเนี่ยสามารถเอาไปทอดให้กรอบสนิทได้เลยก็เป็นก้างทอดน้ำปลาเอาไป dehydrate มาก่อนก็หัวก็ทานได้นะครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่อยากกลับมากินนอกจากไอ้ผักดองของตั้มนะคือมะระดองนะ
<laughs> มะระดองนะ
มะระดองอร่อยมากอ่ะ
<laughs> ก็ตกใจเหมือนกันนะที่มันออกมาแบบนี้ครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าเทคนิคดองแบบญี่ปุ่นจะมาใช้กับวัตถุดิบไทยๆได้
ต้องควรกินของดองจริงๆเยอะๆถึงจะเข้าใจว่าไอ้มะระดองเนี้ยมันอร่อยอ่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ก็มี3สีมีสีปกติมีดองกับน้ำอัญชันมากับสีแดงนี่ดองกับน้ำหม่อน
อืม
น้ำลูกหม่อนครับ
อืม เอาก็นี่เลยอร่อยมาก
กินได้ทั้งก้าง
กลายเป็นของที่อยากกินแล้วเดี๋ยวนี้อร่อย
<laughs> กับแกล้มชั้นดี
อืม คำหนึ่ง อร่อย ชอบอันนี้มากเลยอะภาพอันนี้ที่วันตั้มเล่าให้ฟังเรื่อง
โลโก้ใช่ใช่เรื่องราวของปลาปักเป้า
ที่ปาป้าเป็นคนวาด
นะฮะ ใช่ฮะก็คือลายอันเนี้ยพี่มันเป็นเรื่องของปลาปักเป้าชนิดหนึ่งที่เขาจะรอจังหวะที่น้ำหยุดใต้ท้องทะเลนะครับน้ำหยุดคือน้ำไม่มีคลื่นมาเนี่ยแล้วเขาใช้เวลา7วันเต็มนะครับทำงานตลอด24ชั่วโมงทุกวันนะครับก็คือ โคตรบ้าปลาอะไรว่าสามารถทำงานไม่หยุดเลยเนี่ยเพื่อที่จะสร้างลายอันเนี้ยแล้วตัวไหนสร้างลายออกมาก็ถูกใจ เพศเมียก็จะได้ของคู่นี่เป็นปักเป้าตัวผู้
ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบมันเหมือนศิลปะทางธรรมชาติจริงๆที่เราแบบเรา
เนาะไม่น่าเชื่อมันจะมีอะไรแบบนี้ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห
ใช่ สเกลแบบของจริงเลยถูกไหม
โตก็ไปเลย ใช่ครับ life size scale เลยใหญ่มากนะ
อันนี้ตั้มเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับอันนี้เป็นระบบคอนโดปูของพวกเรานะครับก็เป็น
คอนโดปู
ใช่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 เราอะสามารถปล่อยปูทะเลนะครับคือปูที่อยู่ในป่าโกงกางที่ทำแบบปูไข่ดองเงี้ยของเรานะครับให้สามารถไม่ต้องมัดกล้ามเขาสามารถทานอาหารได้ทำเป็นกล่องมืดเขาได้ไม่เครียดด้วยแล้วก็ใช้ระบบน้ำวนเนี่ยครับอยู่ที่ระดับที่เขาหายใจได้พอดี
อ๋ออันนี้คือน้ำวน
นะครับ ใช่ก็คือแต่ละช่องจะมีระดับน้ำพอดี
แมวเทคนิคนี้มาจากไหนอ่ะ
ครับ อันนี้เป็นระบบที่ใช้ในการเลี้ยงปลาทะเลอยู่แล้วผมชอบเลี้ยงปลาก็เลยแบบรู้ระบบนี้ใช่
ไหนขอดูหน่อยเอามาดูหน่อย
เนี่ยครับนี่เห็นไหมก็จะมีปูอยู่ข้างในใช่เขาจะมีระดับพอดีน้ำพอดีกับที่เขาอยู่ได้นะครับ
อ๋อนี่ปูอยู่ อยากเห็นหน้าน้องปูจังเลย อันนี้ปูอะไรครับตั้ม
อันนี้ปูทะเลครับอันนี้เป็นปูแดงเอ้ยขอโทษครับใช่ใช่ปูแดงถูกครับนี่ครับ
อ๋อ อันนี้เราก็ไม่ต้องมัดเลย
ไม่ต้องมัดเขาสามารถทานอาหารอยู่ในนี้ได้นะครับขอบคุณครับ
แล้วอันดูแบบบ้านๆแต่มันดูใช้งานได้ดีมากอ่ะ
ใช้งานจริงครับตรงนี้ก็มาฝั่งนี้ได้ไหม
นี่อะไรบ้างอันนี้ปลาอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ก็มีหลายอย่างครับพวกนี้เป็นปลาดักรอบธรรมชาติครับก็หลักๆบ่อนี้เป็นบ่อปลาเก๋าครับผม
ไปดูต่อแล้วนี่คืออะไรอ่ะเสร็จแล้ว
ได้ครับไป
ต้องคุยเรื่องเตาก่อนเพราะสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนร้านไหนเขาก็ใช้ถ่านอยู่ดี
ส่วนใหญ่จะมีผมเห็นมีอยู่2สูตรครับก็คือถ่านกับกาบมะพร้าวกากมะพร้าวอันนั้นก็พอใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหมแต่ถ่านนี่คือทำให้กุ้งแบบมันอร่อยจริงนะกุ้งแม่น้ำอ่ะ
ครับผม ฮะผมว่าเป็นเอกลักษณ์เลยแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าย่างกุ้งได้ถูกใจสูตรที่ร้านมากที่สุดเนี่ย คือเตาอั้งโล่แบบโบราณพอทำเป็นเตาอั้งโล่อะตอนแรกมาตั้งอยู่3เตา
อืม
กลมๆย่างนี่กุ้งทีละ2ตัวไม่ทันโดนลูกค้าด่า
ใช่เพราะลูกค้า
ก็เลย
Vapor เยอะมาก
ใช่ใช่ทีเนี้ยก็เลยทำยังไงดีออกแบบเตามาอันนี้ออกแบบมาเองแรงบันดาลใจมาจากเตาบินโชตันแบบญี่ปุ่นนะครับ
อืม
แต่พอเอามาย่างเฮ้ยกลิ่นมันไม่ได้ ก็งงอยู่นานทำไมกลิ่นมันไม่เหมือนเดิมวะทำไมกลิ่นไม่เหมือนเดิมวันดีคืนดีมองหน้ากับเชฟยุ่นเฮ้ยเตาอังโง่ที่วางข้างหลังอะเอาค้อนทุบเลยแล้วทุบก็เอาเศษดินเผาอะเอาดินเผาอะใส่ลงไปเฮ้ยกลิ่นมันกลับมาเว้ย
อ๋อ
ตอนหลังก็เลยขอให้เขาเอาพวกพื้นอังโง่เนี่ย ทำมาให้หน่อยก็เอามาปูข้างล่าง
แสดงว่ากลิ่นมันมาจากไอตัวดินเผา
พอย่างถ่าน ดินเผาด้วยมีกลิ่นตัดมัน
มีหน้าคนเขาถึงบอกว่ากุ้งที่ Vapor อร่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เทคนิคมันเยอะมากนะทั้งแบบต้องทำเตาแบบทำถ่านทุบอังโลลงไปแล้วก็ปิด
รายละเอียดเยอะ <laughs> ใช่
อันนี้เราเห็นขั้นตอนการทำหมดละ
ครับ
แต่ของที่กินอยู่ข้างนอกถูกไหม
ใช่ย่างให้เสร็จนะพี่
แล้วพอได้เห็นวิธีการทำอ่ะมันที่อยากกินมากขึ้นอ่ะ
มี story มีที่มาได้เห็นแบบกรรมวิธีเนาะนี่พี่โค้ดความจริงผมมี step อยากจะแนะนำนะแต่ผมทำให้ตัวผมให้ดูไหมวิธีการตัดกุ้งที่นี่ไม่ธรรมดา
ได้ ทำยังไง
คือต้องอธิบายว่าจะเรียกว่าเป็นความดัดจริตของผมก็ว่าได้จากตอนที่สมัยเราทำบาร์แต่ตอนเราทำบาร์เนี่ยมันจะมีการแบบเรียกว่าการเรียนรสชาติการ tasting อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาประยุกต์ใช้กับกุ้ง
โอเค
ก็แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเรียกว่า ยุคโบราณเนี่ยคนไทยจะชอบสะเด็ดหัวกุ้งบนข้าวหอมมะลิร้อนๆเราเลยให้ข้าวมันนิดนึงนะครับตักมันกุ้งเนี่ยราดข้าว
อืม ตักมันกุ้งราดข้าวอย่างนี้เหรอ
ใช่อย่างนี้เลยนะครับ
โอเค
โอเคแล้วก็เอาหัวน้ำปลาครับใส่นิดเดียวพอ
อ๋ออันนี้คือหัวน้ำปลาเหรอ
ใช่คือหัวน้ำปลาครับคือผมอยากให้ลองทาน เรียกว่ามันกุ้งเนี่ยกับหัวน้ำปลากับข้าวเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ได้เลย
แล้วพอทานเสร็จปุ๊บค่อยตักซีฟู้ดเข้าปากตาม
กินแล้วค่อยตักซีฟู้ดเข้าปากตาม
ใช่ครับผม
อืม อืม อืม
ที่เชียร์ให้กินแยกอะครับเพราะรู้สึกว่ามันกุ้งเนี่ยมันมีความ creamy มีความนัวมีความคล้ายถ้าจะนมเนยครีมอย่างนั้นเลยไงถ้าเราใส่กดเรียกว่าความสดชื่นของจิ้มซีฟู้ดไปพร้อมกันเนี่ยมันจะไปแย่งซีนเราอยากให้คุณสัมผัสมันกุ้งให้เต็มที่ก่อนเราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดอะมันเป็นเหมือน
อืม
palate cleanser หรือตัวล้างปากเพื่อให้สดชื่นและกินได้ใหม่
อ๋อ จะบอกว่าตั้มเป็นคนพิสูจน์ทฤษฎีของมาม้านะ
อ๋อครับ
แม่ของเราอ่ะ
ครับ
เขาเป็นคนชอบกินอาหารทะเลหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่เขาชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดตักเข้าปากทีหลัง
อ่า
แล้วทุกคนก็จะบอกเขาว่าทำไมเขาทำแบบนี้แต่เขาบอกเขากินอย่างนี้แล้วเขาอร่อย
เออ จริงผมก็เห็นด้วยเลยเพราะมันเหมือนเราได้สัมผัสสองอย่างซีฟู้ดมันทำให้สดชื่นนะครับซึ่งที่ร้านเราเนี่ยเราก็เน้นใช้มะนาวสดอยู่แล้วยิ่งมะนาวสดเนี่ยถ้าเกิดใส่ไปพร้อมมันกุ้งเนี่ยผมว่ามันแย่งซีนไงอยากให้เจอมันกุ้งให้เต็มที่ก่อนกุ้งที่ถนอมมาดีครับชาวบ้านเขาจะบอกว่าอย่าให้กุ้งน็อกน้ำผมคิดว่าการที่บอกว่ากุ้งน็อกน้ำก็คือกุ้งที่เหมือนแช่น้ำแข็งมาแล้วน้ำมันละลายแล้วน้ำมันเข้าแล้วอุณหภูมิมันไม่ถึง
เฮ้ย อืม อืม
ถ้ากุ้งที่ถูกเก็บถนอมมาดีย่างมาดีครับเนื้อจะฟูเด้งและสามารถตัดออกมาเป็นชิ้นได้นี่พี่โค้ดจะโชว์เทคนิคพอเราตัดตรงโคนหางใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดตรงหัวไว้นิดนึงตรงเนื้อด้านบนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนื้อมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนี่ครับนี่นี่นี่เราสามารถลอกดึงออกมาเป็นก้อนอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
ฮะมันก็จะสามารถมาเป็นชิ้นเดียวได้เลยไงคราวนี้ก็หั่นกินสบายเลย
เจ๋งนี่ไง
ถ้าเกิดกุ้งน็อกน้ำหรือเก็บไม่ดีอย่างที่ผมบอกเนื้อจะยุ่ยเราทำแบบนี้แกมันจะขาดครึ่งทาง
อันนี้คือสดมากเลยอ่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่
เอาแล้วนะ อืม
เป็นไงครับ
เผามาพอดีเลยอโรมา อร่อย
จะมีกลิ่นควันบางๆเนาะ
อืมขอโทษที่เจ้ามาม่าเรื่องตักน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าปากนะ มันอร่อยจริงด้วยนะ
กลายเป็นทฤษฎีตรงกับหมามาพี่โค้ดด้วย
ตรงกันเลย
ตลกดี ครับ
ตั้มเล่าให้ฟังหน่อยเหมือนเมื่อปีที่เราตั้มทำโครงการอะไรนะที่ปล่อยกุ้งอ่ะ
ก็พอดีหลังจากที่เปิดร้าน Vapor มาตอนนั้นเข้าปีที่3เราก็รู้สึกว่า
ครับ
เรามีส่วนร่วมถึงมันจะเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ตามในการทำให้สายพันธุ์ของ สิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มันถูกกดดันไปเยอะแล้วก็แต่ละปีที่ผมขายกุ้งมาเนี่ยปีแรกเป็นกุ้งไทยซะส่วนใหญ่ ปีที่2เริ่มไปพม่าละปีที่3มีศรีลังกามาแล้วมันค่อยๆโดนเบียดเบียนไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆก็มีโอกาสอะอยากคืนกลับให้ธรรมชาติให้กับสายพันธุ์กุ้งเนี้ย ในส่วนที่เราทำได้แล้วกันก็เลยทำโครงการทุกจานที่ลูกค้าสั่งเมนูตัวที่ว่าสั่งกุ้งเผาที่ร้านเนี่ยผมจะไปบริจาคปล่อยลูกกุ้งในแม่น้ำที่ผมไปปรึกษาทางอาจารย์ที่เขาดูแลพวกกรมทรัพยากรนะครับว่าที่ไหนในประเทศไทยอุดมสมบูรณ์
แต่เราไม่ได้แค่ปล่อยกุ้งแต่เราเลือกแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ก่อนว่าเราควรจะไปปล่อยลูกกุ้งที่ไหน
ด้วย ใช่
จากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอากุ้งไปปล่อย
ถูกต้องครับฮะ
เคยเห็นเด็กเวลากินไอติมมั้ย ทำท่าแบบ
<laughs>